ชาวลัคนาราศีพิจิก วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ เรื่องบ้านและครอบครัวจะเด่นชัด อาจมีญาติพี่น้องเข้ามาพึ่งพา การเงินมีโอกาสสร้างรายได้จากงานศิลปะและความบันเทิง ท่านที่เกิดกลางคืนจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากคู่ครอง ส่วนท่านที่เกิดกลางวันจะสร้างความสำเร็จด้วยตนเอง แต่ควรระวังเรื่องการใช้จ่าย รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ หากไม่นับการโคจรยกย้ายของดาวจันทร์แล้ว ก็จะมีดาวศุกร์โคจรยกย้ายจากราศีพิจิก ไปสถิตณราศีธนู ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที และได้ตำแหน่งมหาจักรค่ะทั้งนี้เนื่องจากดาวส่วนใหญ่อยู่ในตำแหน่งเดิม ก็จะมีความคล้ายๆกับช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนะคะ ดังนั้นคลิปนี้ฉันขอหยิบยกในประเด็นที่แตกต่างจากคลิปปลายเดือนที่แล้วค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยภาพรวมดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรับผิดชอบสถิตอยู่ณเรือนพันธุของท่าน ก็จะส่งผลให้เรื่องครอบครัวเรื่องที่อยู่อาศัยเด่นชัดเป็นพิเศษค่ะ ท่านน่าจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่กับการจัดการเรื่องภายในบ้าน หรือว่ามีการติดต่อประสานงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ และบ้านของท่านก็น่าจะกลายเป็นศูนย์รวมของญาติพี่น้องที่เข้ามาพึ่งพาอาศัยค่ะอย่างไรก็ตามช่วงนี้ก็อาจจะมีความท้าทายในเรื่องความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะคะ เช่นมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกันหรือว่ามีความกดดันบางอย่าง โดยเฉพาะถ้าหากว่ามีเรื่องที่เกี่ยวกับทรัพย์สินหรือว่าบ้านที่เป็นมรดกตกทอดนะคะ นอกจากนี้ท่านก็อาจจะต้องรับภาระในการดูแลผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุในครอบครัวมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้การที่ดาวเสาร์อยู่ในนวางของตัวเองก็อาจทำให้มีเรื่องค้างคาใจหรือว่ามีภาระจากอดีตให้กลับมาให้ท่านต้องจัดการนะคะ แล้วก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายหรือว่าการตัดสินใจสำคัญที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินค่ะ แต่ข่าวดีก็มีค่ะ คือเนื่องจากว่าพระเอ่อดาวเสาร์อ่ะอยู่ในตรียางของดาวพุธนะคะ ดังนั้นท่านก็จะมีไหวพริบมีปฏิภาณดีในการเจรจา โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานและการค้าขาย คำพูดของท่านจะมีพลังและนำมาซึ่งโชคลาภค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกใช้ความอดทนใช้ความรอบคอบในการจัดการเรื่องครอบครัวและที่อยู่อาศัยนะคะ ใช้เหตุผลในการสื่อสารแทนที่จะใช้อารมณ์นะ แล้วก็ระมัดระวังการใช้จ่ายการตัดสินใจเรื่องทรัพย์สินค่ะ และถ้าหากว่ามีโอกาสในการทำธุรกิจหรือการงานใหม่ๆก็ให้ใช้จังหวะนี้ในการเจรจาต่อรอง เพราะว่าจะได้ผลดีเป็นพิเศษค่ะในส่วนของพระราหูที่ตอนนี้ก็สถิตที่ภพปุตตะของท่านนะคะ ก็จะส่งผลให้บ้านของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยคึกคักนะคะ มีทั้งสมาชิกในครอบครัวแล้วก็มีผู้คนที่เข้ามาเยี่ยมเยือนค่ะ ท่านอาจจะมีการปรับปรุงบ้านให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น หรือว่ามีการลงทุนในเครื่องอำนวยความสะดวกความบันเทิงต่างๆนะคะในด้านการเงินอ่ะเนื่องจากตอนนี้ดาวพระราหูอยู่ในตรียางของดาวพฤหัสบดี ดังนั้นท่านก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในการลงทุนหรือว่าในการเสี่ยงโชคค่ะ โดยเฉพาะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจนะคะ ให้การสนับสนุนนะคะ หรือว่าท่านอาจจะได้รับของมีค่าหรือว่าวัตถุมงคลที่จะช่วยเสริมดวงชะตาค่ะ นอกจากนี้หากท่านกำลังศึกษาหรือว่าค้นคว้าเรื่องใดอยู่ก็จะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจค่ะ อย่างไรก็ตามเนื่องจากพระราหูอยู่ในนวางของดาวพุธก็ขอให้ท่านระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องเอกสารสัญญานะคะ อาจจะมีเรื่องให้ต้องเกี่ยวข้องกับกฎหมายหรือว่าการฟ้องร้อง ซึ่งถึงแม้อาจจะไม่ใช่เรื่องของท่านโดยตรงนะคะ ก็อาจจะมาเอี่ยวเอี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกันได้ค่ะ ดังนั้นขอให้ตรวจสอบรายละเอียดในเอกสารทุกฉบับก่อนลงนามค่ะ และตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ดาวศุกร์โคจรยกย้ายมาสถิตในเรือนกดุมภะของท่านได้ตำแหน่งมหาจักร ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสที่ดีในการสร้างรายได้ผ่านงานที่เกี่ยวข้องกับความงามศิลปะหรือความบันเทิงค่ะ เช่นการทำงานในวงการบันเทิง การออกแบบ การแต่งเพลง การร้องเพลง หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับความงามต่างๆนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีความสุขในการทำมาหากินค่ะ การหารายได้จะเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็สะดวกสบายค่ะ ท่านมีเกณฑ์จะได้พบกับโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามความบันเทิงอย่างที่ได้กล่าวไปนะคะ นอกจากนี้ท่านก็มีโอกาสจะได้พบปะกับบุคคลที่มีฐานะดี มีอิทธิพลในแวดวงต่างๆ แล้วก็ นำไปสู่ความสัมพันธ์ที่เอื้อประโยชน์กับท่านค่ะ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่ดวงการเงินดีนะคะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์และการลงทุนค่ะ อย่าให้ความสะดวกสบายหรือว่าผลประโยชน์ทางการเงินมาบดบังคุณธรรมนะคะ ให้ใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาทักษะด้านศิลปะหรือความงามที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การสร้างสรรค์ผลงานด้วยใจรักจะนำมาซึ่งความสำเร็จทั้งด้านการเงินและความสุขในชีวิตค่ะ ทีนี้ฉัตรขอแยกพิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่เกิดกลางวันกับชาวลัคนาราศีพิจิกที่เกิดกลางคืนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงก่อนหกโมงเย็นท่านจะมีความโดดเด่นในการสร้างความสำเร็จด้วยตัวเองค่ะท่านมีความสามารถในการปรับตัวในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดีนะคะ บ้านจะเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมสำคัญค่ะ ท่านอาจจะใช้บ้านเป็นสำนักงานหรือเป็นสถานที่สำหรับการจัดประชุมนะคะ และท่านก็มีโอกาสเดินทางไกลหรือว่าติดต่องานกับต่างถิ่นต่างแดนค่ะ ในด้านการเงินฝากให้ระวังเป็นพิเศษนะคะ คือท่านมีรายรับดีแต่ก็มีเกณฑ์จะมีรายจ่ายสูงตามไปด้วยค่ะ ขอให้วางแผนการใช้จ่ายและการออมอย่างรอบคอบเพื่อป้องกันปัญหาการเงินในระยะยาวค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกที่เกิดกลางคืนคือเกิดตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงก่อนหกโมงเช้าวันรุ่งขึ้น ท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากเข้าสังคมไม่อยากคุยกับข้างบ้านนะคะ ท่านอยากอยู่อย่างสันโดษแล้วก็อยากทำงานตามลำพัง และถึงแม้ว่าการศึกษากับอาชีพของท่านอาจจะไม่สอดคล้องกัน แต่ท่านก็สามารถปรับตัวและหาจุดสมดุลได้ค่ะ ข่าวดีก็คือในด้านการเงินและการทำมาหากิน ท่านจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากคู่ครอง มีโอกาสร่วมกันสร้างฐานะจนประสบความสำเร็จ คู่ครองคนรักของท่านจะเป็นกำลังสำคัญในการดูแลความเป็นอยู่และการใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ ก็ขอฝากไว้อีกทีหนึ่งนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกที่เกิดกลางวันขอให้วางแผนการเงินอย่างรอบคอบ แบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินออมนะคะ ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แล้วก็ให้ใช้บ้านให้เป็นประโยชน์ในการสร้างรายได้เพิ่มค่ะ ส่วนท่านที่เกิดกลางคืนขอให้จัดสรรเวลาในการพัฒนาทักษะและความสามารถไม่จำเป็นต้องฝืนตัวเองในการเข้าสังคมนะคะ และขอให้ให้ความสำคัญกับการสร้างความมั่นคงทางการเงินร่วมกับคู่ครองค่ะ การที่เราใช้จุดแข็งของเราให้เป็นประโยชน์และระมัดระวังในจุดที่อาจเป็นข้อจำกัดก็จะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกคะ นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ก็เป็นดาวสำคัญที่ส่งผลกับอารมณ์และความรู้สึกของเราค่ะ ดังนั้นหากเราได้รู้จังหวะของดาวจันทร์ ก็จะช่วยให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้น เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้กันนะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนดาวจันทร์สถิตณราศีตุลอาจจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเผชิญกับ ศัตรูที่เป็นผู้หญิงนะคะอ่าอย่างเช่นว่ามีเพื่อนร่วมงานผู้หญิงคนหนึ่งแอบนำผลงานของท่านไปอ้างเป็นผลงานของตัวเองก็ทำให้ท่านต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความจริงค่ะหรือชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่านอาจจะต้องช่วยเหลือญาติผู้หญิงที่ป่วยนะคะแล้วก็ต้องปกปิดเรื่องการรักษาค่ะวันที่สองถึงวันที่สี่พฤศจิกายนดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิกในช่วงสามวันนี้สุขภาพของท่านน่าจะต้องการการดูแลเป็นพิเศษค่ะเช่นท่านรู้สึกอ่อนเพลียนะคะต้องพักผ่อนมากกว่าเดิมหรืออาจจะต้องปรึกษาแพทย์นะคะหรือชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่านภาพลักษณ์ของท่านในสังคมดูไม่โดดเด่นเท่าที่ควรค่ะเช่นท่านพรีเซนต์งานสำคัญนะคะแต่ว่าดูแล้วไม่ได้รับความสนใจจากผู้ฟังเท่าที่ท่านคาดหวังเอาไว้ค่ะ วันที่ห้ากับวันที่หกดาวจันทร์สถิตณราศีธนูสองวันนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะเช่นท่านได้รับคำแนะนำด้านการลงทุนจากที่ปรึกษาการเงินก็ทำให้มีโอกาสสร้างผลกำไรค่ะหรือว่าสินค้าที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะซึ่งท่านได้ลงทุนลงแรงเนี่ยมันเกิดได้รับความนิยมอย่างมากนะคะโอ้ยอดขายก็ขึ้นมาตูมตามเลยค่ะ วันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิกในช่วงสามวันนี้การติดต่อสื่อสารเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังนะคะเช่นอาจจะเกิดความเข้าใจผิดกับน้องสาวในเรื่องของการจัดการทรัพย์สินในบ้านนะคะหรือว่าการเดินทางระยะสั้นๆอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเช่นนัดประชุมกับลูกค้าก็ต้องเลื่อนออกไปเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการเดินทางค่ะวันที่สิบกับสิบเอ็ดดาวจันทร์สถิตณราศีกุมใน ช่วงสองวันนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องที่ท่านต้องรับผิดชอบสูงค่ะ เช่นคุณแม่มีปัญหาเรื่องกระดูกนะคะ แล้วก็ท่านก็ต้องจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างรอบคอบค่ะ หรืออาจจะที่บ้าน เอ่อ ท่อน้ำมีปัญหานะคะ ต้องใช้เวลาต้องใช้งบประมาณในการซ่อมแซมมากกว่าที่คาดเอาไว้ค่ะวันที่ สิบสอง กับ สิบสาม พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีมีน การลงทุนในธุรกิจบันเทิงน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เช่นหุ้นส่วนของท่านเสนอแนวคิดใหม่นะคะว่าน่าจะปรับเปลี่ยนแผนธุรกิจนะคะ ซึ่งก็ดูดีดูน่าสนใจนะคะ หรือบางท่านนะคะ ถ้าหากว่าท่านมีลูกหลาน ลูกหลานอาจจะตัดสินใจเปลี่ยนสาขาวิชาที่เรียนกระทันหัน ทำให้ต้องปรับแผนการศึกษาใหม่ทั้งหมดค่ะแล้วก็มาถึงวันที่ สิบสี่ กับ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ดาวจันทร์สถิตณราศีเมษ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีความมุ่งมั่นในการจัดการกับปัญหาที่ทำงานค่ะ เช่น ท่านริเริ่มโปรเจกต์ที่จะพัฒนาระบบการทำงานแบบพลิกโฉมเลย เพื่อจะได้เพิ่มประสิทธิภาพของพนักงานค่ะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารอย่างดี หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับการบริการมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ร้านอาหารของท่านได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น ทำให้ท่านพิจารณาการขยายสาขาหรือว่าการเพิ่มพนักงานใหม่หลายตำแหน่งค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือไม่ทำพิธีต่างๆในวันเหล่านี้นะคะวันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ วันที่ หนึ่ง วันที่ สอง วันที่ สี่ วันที่ เจ็ด วันที่ เก้า วันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบสอง และวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ ก่อนจากกัน หากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัว สุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ มีโชคลาภเข้ามาในชีวิต มีความสุขสมหวังในทุกด้าน ตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ